สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องอิงออนอยู่ที่เซ็นทรัลวิลเลจ เซ็นทรัลวิลเลจนะคะเพื่อนๆ มันเป็นสถานที่ที่ว่างใหญ่ และที่เนี่ยนะคะเป็นที่ปลอดโปร่ง ไม่มีคนอึดอัดเกินไป ส่วนไทยมันจะเป็นพื้นที่ open air นะคะ มาเขาจะทำเป็นเรียงร้านๆต่อกันนะคะทางเดินจะไม่ติดแอร์นะคะ จะมีแต่พัดลมนะคะวันนี้น้องออนมาตามล่าหาโมเดลโกโกวา น้องอิงออนจะกดตู้ชากาปอง ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องจะไปตามหาโมเดลโกโกวากันเลย ไป
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
จ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เรากลับมาที่คือจ้า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
วัดค่ะนะคะเพื่อนๆ ได้แล้ว
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆมาแล้ว
โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
แต่แต่ เพื่อนๆค่ะ
ชุดโกโกวา
ร้านตู้ชากระปัง
ชุดโกโกวา
คือที่นี่นะคะ เข้าไปเลยค่ะ ค่ะ
โกวาชุด
น้องยังออนเข้ามาในร้านนะคะแล้วน้องจะไปกดตู้นะ ไปกันเลยค่ะ
ชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
นี่นะคะเพื่อนๆนี่คือแบบก็จะสูบเป็น กระกระทูที่ดังมาก นี่ฝั่งนี้นะคะ เอ้ยก็ดูด้วยน่ารักไหมคะเพื่อนๆ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
นะคะตู้นี้ใช้เหรียญสองเหรียญนะคะนี่ โดยที่เราแลกเหรียญโดยใส่แบงค์ร้อยไปตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่ไปตรงนี้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
นี่นะคะเราก็
โกโกวาที่หนูอยากใโกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
นี่นะคะเพื่อนๆเราต้อง ใช้เหรียญของเขาแบบนี้ เดี๋ยวมาเลยนะคะน้องยา นี่น้องยาจะหยอดแล้วนะคะ
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโก
ได้อะไรคะ
ได้ผู้คุม ได้ผู้คุมนะคะเพื่อนๆ
โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
ได้
ได้โกโกวานะคะเพื่อนๆดู เย้โกโกวาแล้วโกโกวาที่หนูอยากได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
อุ้ยได้สกายค่ะเพื่อนๆนี้ที่หนูได้นะคะคือสกา ยชื่อสกายนะคะคือตัวนี้
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดังเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
หนูจะเอาเบกกี้เมาส์ไปฝากแม่นะคะคืออันนี้ จอยหมู จอยหมีภู
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
ไปแกะกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะแกะกันเลยค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดีใจมากเลยค่ะตามหาโมเดลโกโกวาได้แล้วนะคะเพื่อนๆมาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวา
โกโกวา ใส่โกโกวาที่ซีนี่ดาน้องออนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ingon Channel ด้วยนะคะโกโกวา มาแล้วแม่จ้าโมเดลโกโกวาที่หนูอยากได้โมเดลโกโกวาที่หนูอยากเอาไว้ โมเดลโกโกวาที่หนูอยากได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
สวัสดีค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้